สวัสดีครับพระเครื่องสยามครับวันนี้นะครับนำพระผงนะครับหลวงปู่ทัตวัดโบสถ์แจ้งครับจังหวัดสระบุรีนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมกันนะครับ ผมได้มา2ชิ้นนะครับเก็บไว้นานมากแล้วนะครับพอดีมีพี่สายตรงติดต่อเข้ามานะครับขอแบ่งปันบูชาไปนะครับผมก็เก็บไว้นานครับก็ตกลงกันครับแล้วก็จะจัดส่งให้พี่เขาในวันนี้นะครับนี่นะครับ พระมีความหนามากครับท่านเป็นเกจิอาจารย์ สมัยอยุธยานะครับ ตอนปลายนะครับ นี่นะครับแล้วก็มาปกครองดูแลวัดโบสถ์แจ้งนะครับจังหวัดสระบุรีนะครับ ก็เป็นที่นับถือมากมายนะครับของผู้คนแถวละแวกวัดนั้นท่านนะครับ นี่ครับก็ได้มาก็เดี๋ยวขออนุญาตทำคลิปนะครับไว้ชมนะครับวันนี้จะจัดส่งให้พี่เขานะครับ นี่ครับผมจะซูมเข้าไปดูเนื้อหามวลสารนะครับ พระองค์นี้มีความหนามากนะครับผมเคยทำเหรียญรุ่นนี้ไปแล้วนะครับแต่เป็นเหรียญนะครับเนื้อทองแดง นี่ครับน่าจะสร้างในปีเดียวกันนะครับ นี่ครับมวลสารแน่นๆเลยนะครับ แน่นพระมีความหนามากๆนะครับมีตะเข็บข้างนะครับ น่าจะเกิดจากการกดของแม่พิมพ์นะครับ พระไม่แตกไม่หักนะครับแต่เป็นเนื้อผงนะครับจะมีรอยลานนะครับนี่นะครับ รอยลานด้านข้างนะครับ เดี๋ยวลองดูอีกองค์นะครับ สภาพถือว่าสภาพสมบูรณ์เลยครับทั้งสององค์เลยนะครับ ผมจะพยายามทำให้ชัดที่สุดนะครับ นี่นะครับ มวลสารแน่นเลยครับ นี่นะครับพระมีความหนาครับมีตะเข็บด้านข้างครับรอยกดพิมพ์นะครับ นี่ครับมวลสารแน่นมากๆเลยครับ มวลสารนี้จะเป็นพวกน่าจะเป็นผงพุทธคุณต่างๆครับผสมว่านเกสรดอกไม้ต่างๆนะครับที่บูชาพระนะครับ ก็เป็นเกจิชื่อดังของจังหวัดสระบุรีครับอำเภอบ้านหมอนะครับนี่ครับ พอดีได้ติดต่อพูดคุยกันนะครับก็จะทำการจัดส่งให้พี่เขานะครับในวันนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาตทำคลิปนะครับไว้ดูนะครับพอดีผมก็มีแค่2องค์นี้นะครับ พี่ๆท่านใดนะครับเข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามให้ พระเครื่องสยามด้วยนะครับ สวัสดีครับ